สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในเช้าวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ กับหุ้นนิเคอิรอบเช้านะคะ ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ และก่อนที่เราจะไปชมเลขเด่นของวันนี้นะคะ เรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาชักชวนให้เล่นการพนัน หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มาดูผลหุ้นนิเคอิเช้า วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เมื่อวานกันนะ บน สี่สองเจ็ด ล่าง หกหก ค่ะ ถ้าเลขมาลักษณะนี้นะ คิดว่ามันจะต้องมี ศูนย์กับสี่นะ น่าจะมี ศูนย์กับสี่ แต่ก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็เป็นการวิเคราะห์ส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ มาดูเลขเด่นกันนะคะ เด่นศูนย์และเด่นสี่ค่ะ เด่นศูนย์จะมี ศูนย์เจ็ด นะคะ ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์หก และศูนย์สี่ค่ะ เด่นสี่นะคะ จะมี สี่หนึ่ง สี่สาม สี่แปด สี่สอง สี่เจ็ด สี่เก้า และเจ็ดสามนะคะ แถมมาหนึ่งตัว หากเพื่อนๆท่านใดไม่ชอบ ศูนย์ และสี่ นะคะ ก็สามารถดูเพื่อความบันเทิงได้นะคะ แต่ถ้าหากชอบก็สามารถนำไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจได้ค่ะ ซึ่งเลขกลุ่มที่ให้มานี้นะคะ ได้มาจากการคำนวณแล้วก็เก็บสถิติที่ผ่านมานะคะ และการสังเกตเลขนะคะ ก็ส่วนของเลขดับล่างนะคะ เลขดับล่างวันนี้ก็คือเลขหนึ่งค่ะ ขอทวนอีกนิดนึงนะคะ ดับล่างนะคะ ก็คือเลขที่คาดว่าจะไม่มาล่างของวันนั้นนะคะ ซึ่งเป็นเลขที่สามารถตัดเลขที่มันเยอะๆได้นะคะ ให้เหลือน้อยชุดลง แล้วก็สามารถลดต้นทุนได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดชอบคลิปนี้นะคะ ชอบเลขในคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อีกครั้งนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ